หัวหมอมา กินหัวมันนี่
สวัสดีครับผม พบกับทีมงาน ทีมงานหยังน้อมื้อนี้ ซอยตัวเองคือเก่าเนาะครับผมเนาะ <laughs> ทีมงานซอยตัวเอง เอ้า ไอ้สิงโตเป็นไรเนี่ย มันจะมีโรคประจำตัวได้เพิ่นนี่ จามตลอดเด้ นี่ครับ กับอาจจะบ่ภาพบ่แจ๋วปานใดเนาะ โอ้ นี่ครับ ผมก็มีปลาค่อใหญ่ เดี๋ยวบ่เห็นหุงปานใดครับ ปลาค่อใหญ่ ต้มส้มสดฮ้อน โอ้ ตับหยังนี่ ตับงัวคือตับหมูครับนี่
ตับหมูครับ ตับหมู
โอ้ บ่ ตับหวาน ตับหวานครับ ตับหวาน ตับหวาน
กำลังเฮ็ดแจ่วครับ
อ่ะ
เอาซอยผักหอมครับ ซอยผักหอม
มาแล้วครับ มาแล้ว
โอ้ ไผเนาะ ใส่ล่ะ
เสียงแว่วๆ
ใส่หัวหมอมาแล้วเนี่ย
เกี่ยวมากครับผม
ใส่อยู่เด้
มันสิคือตับ ตับปลาบ่ได้ตับ
โอ้ เอาใส่หัวหมอซะก่อน เบ้ย น่ารักจังเลย
บ่ใส่ดอก ใส่ดอกเก็บ
ซอยเดียว
นี่แม่ นี่แม่
โอ้ย เอาไปย่าง เอาไปย่างตัวนี้
กูบ่แม่ กูคือบ่ใส่ กูอยากบอกอยู่ว่าคันกูใส่นี่บ่ มันสิสุก เพราะว่ามันมีแต่ไฟ
มันสิอยากบอกเด้บัดทีนี้
อ้าว พี่บ่าว โอ้ น่ารักจังเลยครับผม นี่ล่ะครับ
อ๋อ ใส่ แต่คนน่ารัก ใส่แนวขมดิ ใส่แล้วบ่
แต่ยังครับ ยัง เอาในขมมานี่
ใส่แนวขม
แก้วแห้งเลยเล็ก มาแก้วแห้ง
ครับ มีบ่าวพุ่มครับ เขาใหญ่ความครับผม
ครับผมนี่ ฉายาเพิ่นเว้ย
โอ้ กอดคอกำคอได้การแล้วนั่น
ปานเพิ่นเป็นพระเอกใหญ่ เพราะว่าเพิ่นคัก
โอ้ บ่าวพุ่ม
แนวขมบ่มีแหม
เว้ย
บ่มีแหม อยู่ในหั่น
อยู่ในหั่นละ
บ่มีครับ
เอาบ่ได้ออกเด้
บ่มี
นี่ขวด
เอา ข้อยเห็นสองขวดอยู่ สองขวดอยู่ เห็นสองขวดคู่กันอยู่
มึงบ่ได้ออก แต่ว่า
ข้อยเห็นอยู่ไสผู้สองขวดคู่กันอยู่
ฮะ ปลาช่อนใหญ่ครับผม
ไอ้อัน ช้อน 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 ขอช้อนจักกันนะ
ว่าสิแวะมาตั้งแต่ตอนผมมาจะเฮ็ดงานอยู่
เห็นอยู่
เพิ่นนั่นบ่มาดอกเนาะ เหลียวเบิ่ง ไม่เว้ย ไม่วะ
มีดอกบ่เห็น
เดี๋ยวเพิ่นเอาแล้วบัดนี้ เอาแล้วบัดนี้
มีแต่ขวดเหล้า
จุ จุ
บอกอยู่
บ่มีหรอก
แซ่บเลยครับ
นั่นก็ได้ ครับ
สดเลยครับ
นี่ครับ สายกินต้องกินแบบนี้
จิ้มตับหวานครับ ตับหวานครับ สุดยอดเลยครับ
สุดยอดครับ สุดยอด ครับ เดี๋ยว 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 โอ้
ย บ่ทันใจ
ได้ล่ะ บ่ทันแล้ว
คราวเดียวเบิด คราวเดียวเบิด
มึงบอกแน่
คราวเดียวเบิด
เราบอกอยู่ ร้อยบอกไว้หรอก
บ่ทันแล้ว บ่ทันแล้ว
ผมเป็นฮิวโก้
โอ้โห มันสิบอกขึ้น มันบอกคักแล้วว่าเป็นฮิวโก้
ความลับในใจยังว่าเพิ่นว่า
โอ้
นี่มัน นี่ครับ ต้มยำปลาค่อใหญ่ครับผม
ไปแล้วบักอา บักอา
เร็ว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  นี่เลย ดับ ดับ เดี๋ยวรอต้นนั้น อันนี้ก็พอ บ่มีต้นนั้น อัน เอาเลย
เจ้ามาแม่
เจ้ามาแม่ กินเร็วครับ กินเร็ว โอ้ เบา
เอาดีๆ
เอาแบบผมตามไปกินเที่ยวอยู่เด้อ ฝากไปเบิ่งน้ำเพิ่น เพิ่นได้นะครับ
เร็วนี่ขุม
ปลาค่อใหญ่ตัวเดียวแล้วครับนี่
นี่
ครับ ทีมงาน อยู่กับทีมงานเบา
ซอยตัวเอง
สั่งเลย
ว่าหันละกลางมาได้ขอบขอบ
เอาสั่งเลย
ว่าหันละกลางมาได้
โอ้ บอลเลยโคยันลื่นมือไปใส่หัวหมอเลย
ไม่ ไม่ใช่คนเปรียบกู บางทีว่าหันจะใส่กระเหลี่ยมนี่นะ เดี๋ยวเอาหางเพิ่น
น่ารักจังเลยแต่ละคน
ปลาหยังนั่น ปลาหยังนั่น
คอครับ คอ
บ่แม่นดอก
คอใหญ่
ปลาช่อนบ่
ปลาลูกคอก ปลาลูกคอกตะกี้
เอา เดี๋ยวมันหน่อยๆ ครับผม
เป่าบ่ครับ เป่าบ่
ตอนที่มันเด็กๆ เขาเรียกปลาลูกคอก
มันเย็นอยู่ อากาศเย็น
พอมันโตขึ้นมานิดหน่อย เขาก็เรียกว่าปลาค่อ
วางไว้เสียงบุรี
นี่ส่วนยอด
อันไหน
มึงเรียกมันนี่ให้มึงดิ
เดี๋ยวค่อยคนก่อน
มักได้ที่ตรงใดที่มันแซ่บปลาค่อใหญ่หนึ่ง บ่เลยโค
ใส่ครับ ใส่ ใส่มัน ใส่
กำลังพิจารณา
เอา เอา ญาติกันเลย นี่นี่นี่
ข่อยเอาเลาะท้องเลาะข้างมันนี่ล่ะข่อย ขอผักจังหน่อยนะ
บอกแล้ว
โอ้ เลี้ยงไว้แล้ว
บอกอยู่
ข่อยบ่ได้เลี้ยง ข่อยกำลังหาอยู่นี่บ่
นี่เนี่ยบ่ได้เป่า
นี่เลย
ใช่
กระเพาะปลาครับ กระเพาะปลา กระเพาะปลา
ตับหวานครับ ตับหวาน
เขาเรียก
แม่งใบเดียวอันไหนเนาะมันนี่เนาะ
ให้เรียกเอาเลยว่าสิกินต้มปลา เฮ้ยสิมักจุ
เฉพาะปลาก็มีบ่ครับ
มันเป็นครับ มันยังสิสัตว์เดียวนะ ความหมาย เอา
เปิดไฟยังแจ้งคือเขามันแหละ
บ่
เป่าก่อน ฮ้อน ไฟสูฮ้อนเย็นบ่แล้วข้าเป่า
หามันเป็น
ดาว จัด
ว่ามึงอะตัว อยากบอกอยู่ว่ะ
กระเพาะปลาแตก
เอามาเชฟ ต้มปลาค่อใหญ่
กระเพาะปลาแตก
สดครับสด
อีกคลิปนี้ผมจะไปจัดเนื้อมาจุซ้ำร่วมทีมกันครับผม
ไม่รู้เศร้ากินหรอก
แซ่บ
โอ้ย เอ้ย
ไปฮอด
เหนี่ยวเขาก่อนเด้นี่ กินเหนี่ยวเขาก่อนเด้ จังมา
ได้ใส่ขมๆ ใส่อ่อนๆ มาเฮ็ดแจ่ว
ฮ้อน
เมียถามว่า กลับจักทุ่ม
เมียถามกัน
3 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม
4 ทุ่มเนาะ
ว่าเที่ยงคืนก็ได้
เอา
ไป ไป มันเดือดคักหลาย
เอาสัก
5 ทุ่ม 5 ทุ่ม
เอาหน่อยๆ จ้ะ
4 ทุ่ม
5 6 7 เอาสัก 6 ทุ่ม เออ 6 โมง
7 ทุ่ม 7 ทุ่ม
6 โมงนะ
เฮาเมียบ่ได้เด้
6 โมง
เพราะว่าลูกเฮา
เอาดีๆ แล้วเนี่ย แต่ว่าเขาค่ายนำกัน ผม ม.1 ม.2 ม.3 นั่น
เอาดีๆ
พร้อมกัน
เล็กบาลิโคยับไปทาง
มึงดูเขาไปเข้าค่ายว่าไงไหม
ข้างๆ เจ้าก็ได้
เออ เข้าค่ายดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เข้าค่ายนำกัน
ลิ้นหน้าแม่
กำลัง
ดีๆ คนละตอน
ตัน
กำลังสิจบ ม.1
เดี๋ยวเพิ่ง
กำลังสิขึ้น ม.2
เอาคนละตอนกัน
ติดยับไปหาบ่าวพุ่ม
เออ ไล่กันไปที่แกนั่นแหละ แต่แค่พาปีน
เอาคนละตอน
เอาลง เอาลง
บ่ เจ้าก็ยับมาหาบ่าวออฟ
ไล่ไปที่แกเดียว ไล่ไปแง่พุ่นแง่พุ่นประทิด
งงบับ
ปีนเบิ่งเบิ่งนี่กูจะเฮ้ย กูละว่า อยากบอกอยู่
เจ็ดตึงเจ็ด เจ็ดตึงเจ็ดเลยล่ะ โอ้
ตับหวานครับ ตับหวาน
ได้หลายใกล้สิเบิดแล้วครับ แต่ว่าบ่าวลิโค
เอา ไอ้ใช่
อยากไปตอนนี้ก็คืออยากได้ใส่นะ ไปแต่เว้น
แม่นๆ
ใส่
ไปรอบไปเลย
ฮะ
เอาเสีย
โอ้ย
เสีย เจ้าขายอยู่บ่ บ่สงวนบ่
โอ้ย ไอ้สิสงวนอยู่นี่
สวนสัตว์แล้ว
เสีย เสียกูบ่เอา
เอาเสียเด้อ
เอาได้ดีกว่าติ
เอาแต่ได้ครับ เอางัวแล้วกูบ่เอาดอก อันเสีย
เลยแบะ
เอา
ไปเอาใส่
กูว่าแพ้โลด
ใส่นี่
สุดยอดครับ บรรยากาศช่วงนี้ อยู่
คนไหนได้พุ่น
บ้านเฮาคืออันนี้แท้ คือหนาว บ่รู้เด้
โอ้ย มันจะเป็นบ่ขึ้นรถเถาะ จะแม่นมันบ่แจ้งซะ มันนานขึ้น
พวกนานแจ้งอยู่ซุมื้อ
บ่ เดือนนี้นะ
ยามมื้อเช้าเจ้าขึ้นอยู่บ่ซั่น
ขึ้นซุมื้อ
ซอยตัวเองอยู่บ่
ยามมื้อเช้าบ่มีเวลา นอนตื่นอยู่ตัวแห้งไปงานแต่บ่ทันเป็นมื้อนี่ ก็จะต้องก่อนนอนอย่างเดียว
บ่ ยามมื้อเช้าก็ต้องนึ่งข้าวก่อไฟตัว
บ่ได้ บ่ได้
เอา ทีมงานซอยตัวเองนะ
ตื่นขึ้นมาก็เก็บแล้วอะล่ะ มีแต่ผู้อื่นซอย อันนั้นมื้อเช้ามามีคนนึ่งข้าวไว้ให้
เอาออกได้ไหม
อันนี้แม่ใช่ไหม
มันสิส้มดนคักกะเด้นี่
ท่านแม่ก็
คำ
แต่นี่กูก็ว่ามันอยากส้ม มึงว่าส้มบ่
เทน้ำถิ่มนี่นะ
คำยักษ์
เอาน้ำใส่ไหม
ไม่ บอกแล้วว่าบ่ส้มอยู่บ่ กูเซา กูสิเซาต้มสู่กินนี่มันถูกอยู่ต้ม
ว่ามันดีว่ามัน
ต้มส้มปลาเนาะ บ่ส้มกูก็
บ่าวลิโคเขากินบักม่วง
แสดงว่าหนาวแท้ แก้มนอนมันแม่
มันบ่ส้ม
ปลาไหลกันมื้อต้มมันมันแม่
กูบ่กิน
แซ่บๆ ให้มันใส่หน่วยหนึ่งมันพอดีแล้ว เจ้าปลาไหลมัน
ใส่ แล้วเอาขวดมา
ไอ้ล่ะ นี่แม่ บ่อึดบ่อยากครับผมมื้อนี้
บ่
มื้อนี้
บ่อยาก เขาว่าบ่อึดบ่อยาก
เอาแม่ เอาแม่
โอ้ เอาพาดไปมันเลย เห็นหลายปานนี้
มึงจะเอาจักซีซีเฮ้ย
โอ้ย เฮาเอา 5 ซีซีก็พอ
บักห้างมา
ตีขึ้นสองเที่ยวดิ
เฮาว่า เอ้ย นั่นแหล้ว
เอาไป
กินได้เบิดคืนนั่นซ้ำนี่
ลิ้นใส่ฝาเอ็มร้อยนี่มันเป็น โอ้ย
หลังจากกินต้มส้มปลาค่อใหญ่ เดี๋ยวผมจะไปจัดอีกคลิปต่อไปครับ จะไปซื้อเนื้อมาจุแซ่บๆ กันนะ ทีมงานกำลัง
ที่รอบดึก
ลิ้นหน่อยหลายนั่นโยมกันเบิดคืนหน่อยคือบ้านนี่
โอ้
เบิดคืนตัวนี้
ก็เลยว่ากูแพงร่างกายไว้เถอะ กินจุชิ้น
อ่ะ ลิ้นใส่
ลิ้นใส่หยัง
บ่
จะมีโปรโมชั่น
บ่ กูบอกกันบ่น่าเกลียด
ตอนไหนวะ
ได้ครับผม
น่าเกลียดเลย
กูบอกครับ มึงบอกอกว่าน้ำมา กูรู้อยู่แล้ว
น้ำยี่ห้อใดนี่
ไหนวะ
เฮ้ย น้ำยี่ห้อใด
ยี่ห้อ
เป็นคนซื้อ
เอา
ทีมงานข่อยคือบ่พากันกินต้มปลาบัดทีนี้ ได้ยินข่าวว่าจะไปซื้อเนื้อบ่ ก็เลยพักกันเซาไปอยู่นี่
พักกันก่อน
ว่าเอาน้ำมากันน่ะ
ข่อยก็อยากบอกอยู่ ข่อยก็ถ่ากินอันนี้ละ แต่ว่าบัดทีนี้ข่อยก็เท่าๆ คือกัน
โอ้ย บ่น่าสิบอกไว้ก่อนเนาะ
ปลามันอยู่นี่เนาะ
เสียดายเลย
เนาะ มันคือมันยามนี่วะ
จะไปยิงหนูก็จะฟ้าวไปเด้
มันหนาว
ถ้ากินจุเนื้อ
คันบ่บอกนึงบ่
เบิดแล้ว
บ่มี
อะไรมือเลย ต้มแซ่บ
แม่นบ่
ไม่ อีแม่งบ่ได้ถ่ายฮอดคลิป มันสิหนีปลามันเบิด
โอ้ ยังกัน
สองตอนเลยครับ สองตอนเลยบัด
อีหลี
ปาด ยังกินฮอด
เจียวเว้ย
ไปไปไป
ยังกินฮอดตับอยู่ครับ
มันสิปาหนีมึง
เอาเบาๆ เพื่อน เบาๆ เบา
มันสิปาหนีเบิด กูว่า
เอาขึ้นรถ
แย่เกิน 4 ทุ่ม
โอ้ย ไปซื้อข้าวเดียวหนึ่ง มันเพิ่นเอามา ผมจะไปซื้อเนื้อเขียงคุณพ่อบุญถึงครับผม
คือเจ้าไปกัน
น้อยต้องมีเพื่อนไปสักคน
เออ บ่ดอก ไปไข่หมู่น่ะ
คนเขาเฮ็ดงานเปลี่ยนเขา
เอา
เพราะงั้นรับนอน
เจอกัน ไปงานละนั่งรถไปซื้อ ขี่รถไปซื้อเนี่ย ก็ไปแดะ
คนงาน
ไปได้
เออ
ปูนา
นี่ว่าตัวมึงยิง
ปลาตัวใหญ่
ใส่ว่ากันนะ ไม่กูเบิ่งกันนะ กูอยากเบิ่งกล้าม
พ่อปูตัวนี้พ่อปู
ได้ล่ะ โอ้ บ่าวพุ่มได้ของ
กูอยากเบิ่งกล้าม กูบ่ได้อยากเบิ่งโตปู
โตปูเก็บอัน เก็บซ้ำหน้าเขา มันปูทะเลเนาะ
กูว่าจะมาเบิ่งว่าซั่น มันหัก มัน โอ้ย มันหูทัน มันหูทัน
ถามเชฟใส่เบิ่งก็ได้ จี้เขาเบา เบาหอยมันเพิ่นรอจังหวะนะ เชฟใส่เพิ่นเป่า
แล้วหูทันอยู่นะ
ปัดดิบ
บ่แล้ว เป่าเป็นหลอดมีกิ๊กเนาะ
เฮ้ย เอามาอ้างเขาว่าเจ้าของบ่ ยัดเจ้าของว่าบ่ครับ
เป่าหอยจับปั๊บ บ่ได้กินซ้ำ
เสียใจ
อุตส่าห์เป่าออกให้แล้ว อันนี้
บ่แล้ว มันอยากมากินแล้ว
เป็นการหยอกกันครับผม
อ้างคักๆ เอ้ย
ตับ
ปัดทิ่มซ้ำดิ
ตับหมูด้วยครับเนี่ย กินแบบสด
ๆ มันเอาไปกินในเรา มันเอาแล้ว
ไว้
มันปัด
ไม่เห็นอ้างมันเนาะ
บ่แล้วปัดกินห้วย คือ
แค่นี้สิ
คือเชฟใส่นี่ คือเป่าให้หลอดเบิดแล้ว คือ
แสดง
หมอรอจังหวะนะ
สิอ้างเขานะว่าเจ้าของเฮ็ดมาแล้ว เขาว่าเจ้าเฮ็ดแล้วเขาบ่ปาก เขาก็เฉยอยู่
มันประจำอยู่แล้วหอย
เขารอจังหวะอยู่แล้วนะ เผลอปุ๊บเท่านั้นแล้ว
ทั้งเพจเฟซบุ๊กผม
เขาจะหัวเราะทีหลังไปที่นี่ ฮ่าฮ่า เสร็จกู
มันบ่ได้กินมันก็ปัดทิ่มห้วย
ระวังเลยเด้อ บ่ได้เฮ็ดสร้างเพจสร้างหยังก็เลย เพราะว่าผมเฮ็ดติด ติดละเมิดทางอัน
ติดเหลืองบ่
แล้ว เออ
หมายความว่าสายเหลืองตัวเจ้านี่
เขาบล็อกไปเรียบร้อย
สายเหลือง มีหัวสายเหลืองเลย
แล้วก็สายดำอยู่
แต่ว่าอีกบ่เกิน 3-4 เดือน 2 เดือน 3 เดือนแล้ว
สายเหลืองนี่คือ
กลับมาได้ครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม
สายกับสาย
ครับ สวัสดีครับ
พบพ้อครับคลิปจุเนื้อต่อไปครับผม สวัสดีครับ
มีแฮงแล้ว มีแฮงแล้ว มีแฮงแล้ว
เขายกให้ตัวว่าเด้
ที่กูอยากเห็นก็